เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จ เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา ตรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปกดลูกในตา อย่าบีบเปลือกตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม เรื่องธุรกิจการงาน เรื่องครอบครัว เรื่องการศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆแล้วก็ รวมใจของเรานะ กลับไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น แล้วก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทุกพระองค์ ท่าน เริ่มหยุดใจอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่าน คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง เพราะว่าพิจารณาเห็นไปตามความเป็นจริงว่า สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ ก็จะไปสู่จุดสลาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่น ไม่เป็นแก่นสารของชีวิต ดับทุกข์ไม่ได้ เป็นอยู่ด้วยตัวเอง ไม่ได้ ก็คลายความผูกพัน ปลดปล่อยวาง ใจท่านก็จะหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ เมื่อใจหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้น ปล่อยวางแล้ว ก็จะหยุดนิ่ง พอถูกส่วน ก็จะตกศูนย์ขึ้นไปข้างใน แล้วก็จะมีดวงธรรม ลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น แล้วแต่กำลังบารมี ของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากัน หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ จะใส บริสุทธิ์ ใสเกินใส กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ ความสุข แล้วก็ความเข้าใจ เรื่องราวความจริงของชีวิตเพิ่มขึ้นใจท่านก็จะหยุดนิ่งอย่างเดียว แน่วแน่นิ่ง นิ่งแน่นอยู่ตรงกลาง ดวงใสๆซึ่งเป็นธรรมดวงแรก เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นความบริสุทธิ์แรก และก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่เรียกว่าปฐมมรรค ใจท่านก็นิ่งหยุดก็นิ่งอย่างเดียว ในกลางดวงปฐมมรรคใสๆพอถูกส่วนก็ จะเห็นดวงศีล ขยายออกมา หยุดในกลางดวงศีลก็เห็นดวงสมาธิ จะเป็นดวงกลมเหมือนกันแต่ว่าใส บริสุทธิ์กว่า หยุดในกลางดวงสมาธิ ก็เข้าถึงดวงปัญญา ที่ใส บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น หยุดอยู่ในกลางดวงปัญญา ก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ที่ใส บริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆสว่างเพิ่มขึ้น หยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติ ก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ กลมรอบตัวเหมือนกันแต่ว่าใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสว่างเพิ่มขึ้น ชัดใส สว่าง แล้วก็เข้าถึงกายกายหนึ่ง ชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่อยู่ภายใน หน้าตาเหมือนตัวเอง นั่งสมาธิ อริยบทสมาธินิ่ง อยู่ภายใน ที่หน้าตาเหมือนตัวเองแต่ว่าสดใสกว่า เรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด และใจท่านก็หยุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ตั้งเข้าถึง กายทิพย์ หยุดอยู่ในกลางกายทิพย์ก็หลุดล่อนจากกายทิพย์ เข้าถึงกายรูปภพ หยุดอยู่กลางกายรูปภพก็เข้าถึง กายอรูปภพที่มีเครื่องประดับประดา สวยงามหนักยิ่งขึ้น ทางกายทิพย์กายรูปภพกายรูปภพ ซึ่งมีทั้งหยาบละเอียด กายหยาบและกายละเอียด อยู่ที่กลางกายอรูปภพก็เข้าถึงกายธรรมโคตภู ถึงพระธรรมกาย เกตบัวตูม หน้าตักยันก็5 วานิดหน่อยใส บริสุทธิ์ สวยงามมาก ใสเกินใส หยุดอยู่ในกลางกายธรรมโคตภูก็เข้าถึงกายธรรม พระโสดาบัน เกตดอกบัวตูม หน้าตัก5 วาสูง5 วาใส บริสุทธิ์ หนักขึ้นไปเรื่อยๆหยุดในกลางกายธรรมพระโสดาบันก็เข้าถึงกายธรรม พระสกิทาคามี ลักษณะเหมือนกันแต่ว่า โตขึ้นใสขึ้นบริสุทธิ์หนักขึ้น หน้าตัก10 วา สูง10 วา หยุดอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็เข้าถึง กายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา ใส บริสุทธิ์หนักขึ้นไปเรื่อยๆหยุดอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็เข้าถึง กายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วาใส บริสุทธิ์ แล้วก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไป ล่อนออกหมดผังที่กำบังคับให้ เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภพสามกามภพอรูปภพอรูปก็หลุดล่อนไปเลย ทุกข์ทั้งหลายก็ดับหมด เพราะทุกข์ของชีวิตมีอยู่ ในภพสามนี่แหละ แต่ว่ามันหลุดไปแล้ว ก็เข้าสู่อายตนะนิพพาน ทั้งหมดมี18กายที่ซ้อนกันอยู่ เชื่อมด้วย ดวงธรรมชุดละ6ดวง ซึ่งเป็นเครื่องกลั่นใจให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไป มีอยู่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใด ที่ไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่รู้ จึงไม่ได้ขวนขวายแสวงหาความรู้ และก็ไม่เฉลียวใจว่าในตัว มีกายในกายดังกล่าวนี้ ซ่อนๆอยู่ซึ่งเป็นชีวิตภายใน ที่บริสุทธิ์ หนักเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นทางหลุดทางพ้นของกิเลสอาสวะ เมื่อไม่รู้ก็ต้องแสวงหาเรื่อยไป ความไม่รู้นั่นนะ คืออวิชชาก็ทำให้เกิดสังขารแสวงหาความรู้ไป สังขารก็ทำให้เกิดวิญญาณเรียงกันไปตามลำดับอย่างนี้เรื่อยไป เพราะนั้นจะรู้ได้เห็นได้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดได้ ก็จะต้องหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียว ที่อื่นไม่ใช่ จะเริ่มต้นจาก ฝึกการทำใจให้หยุดนิ่งโดยวิธีการใดก็ตาม ที่มีมากมายเป็นร้อยชนิด ที่ปรากฏในวิสุทธิมรรคก็ มี40ชนิด แต่ทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ใจเนี่ยหยุดนิ่ง อยู่ภายใน แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เห็นไปตามลำดับ เห็นไปถึงไหนก็ รู้ไปตามลำดับ ความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ที่ว่าเห็นด้วยปัญญานั่นแหละคือรู้ด้วยการเห็น ปัญญายปัสสติ เห็นด้วยปัญญา คือเห็นแจ้งแล้วก็รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนี้ เพราะฉะนั้นเรา เป็นผู้มีบุญได้เกิดในบุญญาเขต เป็นพุทธศาสนิกชน ก็จะต้องเดินตามรอยของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการ ฝึกใจหยุดนิ่งซึ่งเป็นงานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ งานที่แท้จริงของชีวิต เป็นกรณียกิจกิจที่ต้องทำ เพื่อ การดับทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ มีสุขด้วยตัวของตัวเอง เป็นสุขอย่างยิ่งที่ไม่มีสุขใด ที่จะมาเทียบได้ ไม่ว่าจะเป็นสุขจากการที่ได้เห็น ของสวยๆงามๆได้ยินเสียงที่ไพเราะ เสียงที่นุ่มนวลยกย่องชื่นชมสรรเสริญ ได้ดมกลิ่นหอมๆชื่นอกชื่นใจ ก็ยังสู้ไม่ได้ ได้ลิ้มรสอาหาร ที่อร่อย ก็ยังสู้ไม่ได้ หรือได้สัมผัส ในสิ่งที่นุ่มนวล ทำให้ เพลิดเพลินในระบบประสาทและกล้ามเนื้อนั่น สุขสัมผัสนั้นก็สู้ไม่ได้เลย หรือเพลินในความนึกคิด ฟุ้งฝันกันไป ในเรื่องราวของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็มาเทียบจากสุขที่เกิดจาก การ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไม่ได้ จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะก็ถึงบรมสุขคือสุขอย่างยิ่ง สุขอย่างเดียว ไม่มีทุกข์เลยนั้น ก็ต้องอาศัยใจหยุดนิ่งนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลผู้คนพบวิชาธรรมกาย ท่านบอกว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ว่าเรามีบุญได้มาเป็น พุทธศาสนิกชน เกิดจะในร่มเงาพุทธศาสนาในบุญญาเขตนี้ ก็จะต้องศึกษาคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติตน ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะให้ได้ โดยการทำหยุดทำนิ่ง เหมือนดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้ทำอย่างนั้น เมื่อทำอย่างท่านก็จะต้อง เป็นอย่างท่านคือดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ วันนี้ เราได้ให้โอกาสตัวเอง มาปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรม ก็ให้นึกถึง บุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้นึกถึงดวงบุญนี้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จำง่ายๆว่า อยู่แถวบริเวณกลางท้องของเรา ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจ หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆพร้อมกับผ่อนคลายไปด้วย ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆพร้อมกับประคองใจเพื่อไม่ให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาดังก้องออกมาจากในกลางท้องของเรา ไม่เร็วไม่ช้านักสม่ำเสมอ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุด อยู่ในกลางดวงใสๆที่กลางท้องของเราศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับภาวนาในใจ เบาๆสบายๆภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เช้านี้ อากาศแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ตั้งอกตั้งใจ ประคับประคองใจกันให้หยุดนิ่งกัน ทุกคนนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ